นี่นะคะ ชอบ อะอะไรลูกแม่ถ่ายคลิปเฉยๆ ชอบมาชมวิวหน้าระเบียงนะคะ แมวตัวนี้ <laughs> ทุกเช้าทุกสาย ทุกเย็นทุกค่ำ ต้องชอบมาส่องนะคะ <laughs> ส่งตาม มองตามรถ เห็นนกไหมลูก อ่ะไปไหน กีวีไปไหน กีวีจะไปไหน เข้าบ้านแล้วเหรอ หืม หืมหืม กระต่ายก็อยู่ในกรงนะคะ นี่ไม่ได้ปิดกรงนะ แต่น้องก็ไม่ออก กีวี นี่ นี่มองกล้องนี่ Brownie จะออกมาแล้วเหรอ อ้าวออกมาเล่นด้วยกันแล้ว <laughs> เลีย กระต่ายจะออกไปชมวิวไหม ไปแล้ว ตกใจเหรอ <laughs> ตกใจเหรอ Brownie ไปแล้ว ไปแล้ว ตามติดชีวิตกระต่ายกับแมวนะคะ ไม่